การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางและการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมพบกันครับผมก้าพารวยครับมื้อนี้ก็ ยังอยู่ที่แนวทางของแม่ขาวครับผมก่อนหวยออกครับผมอีกไม่กี่ชั่วโมงครับผมมื้อนี้ก็มาตาม แนวทางสำหรับ3ตัวครับผมก็ รอรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับว่าจะได้ตัวใดมาฝาก FC เนาะครับเพราะเป็นแนวทางครับผมสำหรับแนวทางวันที่16นี้ครับผมหรือว่ามื้อนี้ครับผม เวลา 3:30 ครับผมก็ได้ฟังผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นนะครับ สำหรับแนวทางของแม่ขาวเริ่มแรกได้มาวิ่ง6กับ7ครับผมวิ่ง6กับ7แล้วก็มี6 7 4 7 5 7 3 7แล้วก็6 4 4 6นะครับเนาะ4 6 4 7 4 9บนล่างติด4ครับผมไม่ต้องกลับครับผม สำหรับ3ตัวมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับครับแม่
<laughs> แม่โทรไปว่างั้นบ่ได้รับ
อ๋อครับผมเพิ่นมาไหนครับแม่
เพิ่น จะว่าได้เลขสามตัวมาเพิ่นว่าได้ เจ็ด ได้769พะนะ
769
เออเป็นจังได
769ตัวเดียวบ่ครับแม่
เออตัวเดียว
769
เออ มักบ่
มักอยู่แม่769งามอยู่ครับ
เออ เอองามอยู่แม่ก็เด้
อ๋อเป็นรักเพิ่นได้บอกรักความบ่แม่
เพิ่นว่าเขาเจ้าได้มาจังซั่นเลยแหม
อ๋อได้มาตัวเดียวโคโลเลยครับ
เออสิบ่เป็นหลักร้อยขึ้นลูกบ้านบ่
แม่นครับ7หลักร้อย
เออ
ครับ
เออ
769นะครับ
769
ครับผม
769ก็มันมาในล็อกของแม่เฮ็ดนั่นล่ะ
ครับ
769แม่ก็มาเฮ็ดมันสิเป็น769จับได้สิเลยนะ
769แล้วแม่
เออเนี่ยของแม่เฮ็ดมันมีอยู่ มันสิเป็นเลขกลางมันสิออก38แม่นบ่
ครับ
83แม่นบ่
ครับ
แม่ก็เลยเอา3ตัวนี้ตั้ง3แล้วก็4แล้วก็5แล้วก็6แล้วก็7แล้วก็8 9ไล่กันลงมาเรียงกันลงมาขึ้นแต้มขึ้นแต้มขึ้นแต้มลงมาจังซี่นะ
ครับ
มันเลขเข้ากันนะเด้มันเลขเข้ากันเป็น769เลยนะ
769นะครับผม
แม่ ซุ่ม 37ซุ่ม47ซุ่มหยังแม่ก็ซื้อคือเก่าละ
สอง ครับ แต่ สามตัวนี่ก็คือ769 เมื่อที่แล้วมันได้หลายบ่ครับแม่
แม่ เขาเรียกว่างวดก้อนก็ถือกว่าซั่นนะเจ้าว่า
769บ่ครับ
มันก็ถือกลักของแม่แล้วก็ถือกอันโตลักลอยมาพอดีแต่ได้แม่ว่า
769บ่แม่นเลขสูตรบ่ครับแม่ตัวนี้
เลขสูตรอยู่แต่ว่าตัวที่คนมา12ตัวนั่นมันมี69
ครับ
แม่นบ่กลับ
69
มัน69มันมาบ่กลับเลยเด้นี่เลข12ตัวที่แม่ว่า มันเลยมาเข้ากันกับของแม่พอดี
69ว่าต้องกลับ
เนาะ69บ่ต้องกลับ
เป็นเลขสูตรไปดีครับแม่
เลขสูตรเพราะว่าได้มามันเลยมาเข้ากันพอดีกับเลขสูตรของแม่
สูตรบน ครับ
มันเลยมาเข้าเลข12ตัวเขาเจ้าบ่กลับพอดี
ไม่ต้องกลับ อ๋อครับผม
แม่เอาไว้100คูณ100อยู่เลข3ตัว
<laughs> จะโดนแม่เอามันเค็งๆหล่นวันนี้
นั่นล่ะแต่ว่าโอ้ยยังว่าแม่เขาได้ล็อกแม่เนี่ยแต่แม่ก็ไข่ฉันดอกแต่มันอยากให้เธอผู้ใดก็ได้
ครับ
อยากให้ลูกเถิกนั่ง
ครับ
ลูกเถิกแม่ก็ดีใจคือกันแม่เถิกลูกก็ดีใจคือกันนั่งว่า
ครับผม แต่ตัวเดิมนี่ก็ยังอยู่คือเก่าเนาะแม่เนาะ4 46 47 49
4 6 4 7 3 3 7 3 9นี่คือเก่าคือเติมมันก็มาเรียงคือว่าเลข12ตัวนี่ก็มาคือเก่าเพราะว่าบ่ได้กลับมันก็มาถึงสูตรของแม่คือเก่า
แม่นครับแม่นบ่มาแบบบ่กลับ
มาแบบบ่กลับเขาเจ้าก็ซื้อกันในบ้านเขาเจ้าว่าซื้อเลยเขาเจ้าถือผู้ว่าเขาเจ้าถือบ่กลับจักเจ้าไปตั้งในบ้านเขาเจ้าเว้ากันแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แม่ก็เลยบ่ปากดอกละว่าแม่ก็เลยโอ้เลยวางสิ
มันก็พอประหยัดทุนลงอยู่แม่บ่กลับ
แม่นมันบ่กลับ
ครับ ครับผมครับขอบคุณแม่ครับผมมื้อนี้สุขๆหวานๆนำกันแม่
จ้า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 
ครับผม ครับสวัสดีครับ
โจมันมันเด้อ
ครับผม ครับผมสำหรับแนวทางของแม่ขาวล่าสุดก็ได้มาครบแล้วครับผมวันนี้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ คือ 769ครับผม769แล้วก็69ก็ต้องกลับครับผมไม่ต้องกลับเนาะครับผมสำหรับแนวทางครับผม เล่นได้บนล่างครับผม ก็ สำหรับตัวเก่าไก่ยังอยู่ในวงตัวเดิมนะครับเนาะสำหรับแนวทางเลขวิ่งก็คือ67สำหรับ2ตัวนี้มี67ตัวเน้นครับผมแล้วก็47 57แล้วก็37ครับผม สำหรับ ไดมาเมื่อเช้านี้ก็คือ46 47 49ครับผมไม่ต้องกลับบนล่างติด4ครับผม สำหรับ3ตัวก็ล่าสุดก็ได้ออกมาเป็น769ครับผมแล้วก็69ครับผมFC ท่านไหนที่ว่าเข้ามาแล้วถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่อง ก้าพารวยครับผมคลิปนี้ขออนุญาต FC ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ